อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จะพามาชมรถเกี่ยวอีกหนึ่งค่ายครับ โอ้ แรงยาสวัสดีครับ <laughs> แหม อูไหนไม่รู้ครับนี่ รู้แต่ว่าแรง โอ้ ข้าวใกล้จะเต็มอุ้มแล้วไปแบบนิ่งๆเลยครับ น่าจะกลับมาอีกหนึ่งรอบก็น่าจะได้ปล่อยข้าวครับ โอ้ไปนู่นละ ทำงานได้นุ่มนวลมากครับ ที่นาก็ไม่ค่อยลมเท่าไหร่นะครับ พอดีครับพอดี เดี๋ยวเราเตรียมหลบ <laughs> เตรียมหลบฟางครับ เดี๋ยวรถหมุนตัวมา หนูน่าจะเยอะครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้โบใหญ่มากครับเครื่อง น่าจะ เจลแปดซีหรือเปล่าครับ ข่าวไกลจะเต็มอุ้มแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยเดินมาปล่อยสายรถดำตรงนี้นะครับรถดำจอดรอ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของนาครับยืนอยู่ ไม่แน่ใจว่าเขาเกี่ยวกี่ไร่นะครับตรงนี้ พอดีขับรถผ่านมาเจอพอดีครับ แต่น่าจะทั้งหมดตรงนี้นะเพราะว่านี่รอยเขาเกี่ยว เกี่ยวน้ำร่องไว้ <coughs> มากลับมาแล้วครับ รอบนี้น่าจะได้ ปล่อยข้าวก่อนหรือเปล่าครับ มันจะล้นมันจะล้นอุ้มแล้วนะ <coughs> หรือเขาจะเอาให้เสร็จวิ่งนี้เลยครับ แหมต้องรอชมกัน เดี๋ยวมายืนถ่ายมุมหนึ่งครับ อ่ะบอกคนขับขึ้นไปโกยข้าวก่อนครับ มันจะล้นออกจากอุ้มแล้ว เห็นเสียเขาบอกว่าจะให้อัด อัดให้ล้นเลยครับอัดให้เต็มเลยเพราะว่าจะเอาไปขาย เห็นเจ้าของนาบอกว่าจะเอาไปขายสักอุ้มหนึ่งครับอุ้มครึ่งโดยประมาณ น่าจะไล่เก็บวิ่งนี้หมดครับนี่ เหลืออีกประมาณ น่าจะเดินอีกประมาณสัก สองสามรอบก็น่าจะหมดแล้วครับ ก็น่าจะ เต็มอุ้มพอดี อ่ะ คนขับก็ลุยต่อครับ เกี่ยวข้าวงี้เนี่ยต้องหา ไม้พอดีมือไว้สักอันหนึ่งฮะ ไว้ตีหนูครับไว้ตีหนู <laughs> เวลาเราเกี่ยวเกี่ยวข้าวเนี่ยโอ้หนูวิ่งแตกกระเจิงเลยครับ นาวิ่งไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนา แต่ยาวครับ นาไม่ค่อยใหญ่เหมือนแถวภาคกลางนะครับเอ่อนาโซนภาคอีสาน ถ้าแถวไหนมีต้นไม้เยอะเนี่ยโอ้โหรถเกี่ยวใหญ่ๆอย่างนี้ต้องทำใจเลยครับ สมัยก่อนนี่นาเล็กมากครับโซนนี้ แต่ทุกวันนี้เขาก็ทำให้มัน balance ให้ match กับรถเกี่ยวนะฮะ จากนาเล็กก็ทำเป็นนาใหญ่ ไม่งั้นรถเกี่ยวยากครับ ถ้าเป็นยุคแรกๆที่รถเกี่ยวใหญ่มาลงนี่ เขาเลือกนะครับ <laughs> นาเล็กเขาก็ไม่ค่อยอยากจะลงให้นะครับเพราะมันเกี่ยวยากครับจังหวะรถบิดตัวนี่โหลำบาก ทุกวันนี้เขาไม่เลือกครับ โอ้โหยืนโดนรังมดพอดีเลย โอ้เจอรังมดแดงพอดีเลยครับ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ รถเกี่ยวคันนี้น่าจะเป็นของอู่ศักดิ์พัฒนานะครับ ศักดิ์พัฒนา เดี๋ยวสอบถามเสี่ยบอกว่ามาจากสุพรรณครับ แต่เกี่ยวอยู่ในพื้นที่อ่าอำเภอประโคนชัย รถเกี่ยวมาจากภาคกลางเยอะครับ โซนประโคนชัยบุรีรัมย์ มาทีละสามสี่คันครับมาก็แยกย้ายกันเกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยวด้วยกัน อ้าว ข้าวพูนอ่าอุ้มอีกแล้วครับต้องโกยครับไม่งั้นเดี๋ยวหก อาจจะมาปล่อยก่อนก็ได้มั้งครับ เดี๋ยวเวลาเดินข้ามกันตรงกันแทนานี่หกหมดแล้วไง <coughs> ข้าวปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าราคานี่ ถูกกว่ามาม่าหนึ่งซองครับ โดนความชื้นโดนอะไรเข้าไปก็โดนหักแหลกลานเลยครับ อุ้มนี้เห็นอ่าเสียเขาบอกว่าจะเอาไปขายเลยนะครับอุ้มนี้เจ้าของนาจะเอาไปขายเลย น่าจะเอาไปขายมาจ่ายค่ารถเกี่ยวครับ โอ้น่าจะเอามาปล่อยก่อนแล้วแหละเพราะว่าเต็มแล้ว อัดต่อคงไม่ไหวแล้วครับน่าจะล้นหกหมด <laughs> อันตรายครับ โอ้ เอาไปปล่อยก่อนไหม หรือยังไม่ปล่อยครับ โอ้ ไปปล่อยก่อนครับ อ่ะ <coughs> ดูครับวิธีปล่อยข้าวสายดำอะ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ศักดิ์พัฒนา เดี๋ยวพาไปดูมุมด้านหน้ากันดีกว่าครับ โอ้ ดูครับระบบ เครื่องระบบสายพาน เพียบเลยครับ น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับกว่าจะปล่อยข้าวหมด อุ้มหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณครึ่งดำอะครึ่งคอกดำพอดีเลย ดำหนึ่งเนี่ยน่าจะใส่ได้ประมาณสักสองอุ้ม ไอ้ผมกะคร่าวๆนะผมก็ไม่รู้นะนี่ นี่กะคร่าวๆนะครับ ไม่สองอุ้มก็อุ้มครึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวให้เขาปล่อยข้าวลงก่อน อันนี้ก็สิบห้านาทีแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ